สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยซีทุกท่าน วันนี้พวกเราชาวไทเกอร์ทีมสาขา Sarapee จะเน้นย้ำเกี่ยวกับการป้องกันโรคไข้เลือดออกที่มียุงลายเป็นพาหะนำโรค โดยสื่อสารมาเป็นบทกลอนดังนี้ครับ เจ้ายุงลายพาหะร้ายไข้เลือดออก พบอาการที่บ่งบอกจากคลื่นเหียน ไข้ขึ้นสูงปวดเมื่อยตัวและอาเจียน ระบบเลือดอาจไหลเวียนบกพร่องไป จุดสังเกตอาการไข้อย่าเลยละ ถ่ายสีดำปวดศีรษะมีให้เห็น จุดเลือดออกขึ้นตามตัวอย่างชัดเจน ใช้โครงขวาหากกดเน้นปวดทรมาน ใช้พาราเซตามอลเพื่อลดไข้ น้ำเกลือแร่ดื่มตามไปอย่างเร็วรีบนำส่งโรงพยาบาลทันท่วงที ดูอาการหากไม่ดีอย่ารีรอ ช่วยกำจัดแหล่งน้ำนิ่งในสถานี จานชามแก้วคว่ำทันทีหากน้ำขัง ทรายอะเบทเทลงไปตายยกรัง สวมเสื้อผ้าต้องปิดบังป้องกันยุง ช่วยกันดูรอบสถานีป้องกันได้ ปลอดยุงลายก็ปลอดไข้จำให้มั่น Safety Fact ฉบับนี้ย้ำเตือนกัน ไข้เลือดออกจะพ้นผ่านไม่มาเยือน และสุดท้ายนี้ กระผมขอฝากเรื่องการตรวจสอบรอบๆสาขา รวมไปถึงที่บ้านของเราด้วยนะครับ หากพบภาชนะเก่าวางทิ้งไว้และมีน้ำขัง ช่วยกันกำจัดเสียตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่ยุงลายจะแพร่เชื้อไข้เลือดออกนะครับ